มามาเลเซียก็ไปดูแลนด์มาร์คของมาเลเซียกันบ้างนะคะ อันนี้ยังไม่เคยมาเลย KL Tower มันเป็นแบบหอคอยชมวิว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรความสูงนะคะ ข้างบนน่าจะสวยอยู่ไปกันค่ะ ไปกันไปกัน โอ้แต่สูงนะเนี่ย มาค่ะ ตามมาเมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์มาแบบปื๊ดเดียวขึ้นมาชั้นบนนะคะ นี่ก็คือ Sky Deck ก็เปิดถึงสี่ทุ่ม เราจะได้เห็นวิวกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งจะสวยงามแบบที่เห็นแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือวิวของกัวลาลัมเปอร์ นี่ค่ะ เป็นสกายบ็อกซ์ข้างล่างก็คือจะเป็นแบบพื้นกระจกก็ท้าทายความเสียวได้ดีนะคะ ลมแรง
Seven, Skybox one.
เสียวมากดูที่พื้นดิ
เออเสียวจริงว่ะ
เสียวมากเลยอ่ะ เสียวมาก ดูสิ ใช่จริงด้วย ตรงนี้คือมัสยิดนะคะ เอ่อในกาล่านะคะ คือตอนแรกว่าหาไม่เจอ แต่ปรากฏว่าอยู่ตรงนี้เองอะ่ะ เป็นสีเขียวๆ อยู่ตรงมือเรา โอเค กิจกรรมนี้ก็จะตื่นเต้นกันนิดนึงนะคะ เราก็จะไป Tower Walk เดินรอบตึก KL Tower ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขามีลดราคาอยู่นะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เห็นเด็กๆเล่นกันเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองดู
หมายเลขสองอะค่ะ
โอเค
อ่านั่งถ่ายรูปได้ค่ะยื่นขาออกไปก็ได้
ตอนนี้เรากำลังเป็นผู้นำอยู่นะคะ ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้มันเสียวอะไอเบอร์ห้าตรงนี้มันเสียวกว่าเดิมอีกอะว่าแล้วเชียวว่าทำไมตรงนี้มันถึงเสียวกว่าเดิมค่ะ
ได้ ได้คุณสุภัสยาไป
มันมันเป็นพื้นกระจกอะเดี๋ยว ข้างหลัง ข้างหลังอย่าดันค่ะ ข้างหลังอย่าดันค่ะ
ข้างหน้าเป็นกระจกข้างหลังรอแป๊บนึง
มันเป็นพื้นกระจกอะค่ะ
ตามไปเลย
ไม่ มันเป็นพื้นกระจก มันเป็นพื้นกระจก
อ่ะหันมาหน่อย
เฮ้ย เอาจริงๆป่ะ ถ้าคนแบบกลัวความสูงคือเดินไม่ได้เลยตอนเนี้ย
กลัวความสูงเดินไม่ได้นะ คนกลัวความสูงเดินไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไร มันมีเสียงเอฟเฟกต์ทำไม เสียงเอฟเฟกต์มาทำไมเนี่ย เสียงเอฟเฟกต์จะมาทำไม
หนึ่งสอง
เนี่ยดูดิมันมาข้างล่าง
เออเอาเลยเอาเลย
เอาสิ เอาสิ ไปนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นคะ <laughs> อันนี้ยืดขาได้นิดนึงนิดนึงอ่า
ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
เออ อ่ะแค่ประเทศด้วยนะหนึ่งสองสาม ได้ เกิดอะไรขึ้นคะน้ำตาไหลแล้ว
มันสูงอ่ะ
ร้อยฟุตเองเออ
ดูดีตึกอ่ะ
สวยออก
ค่ะมันจบแล้วค่ะ
มันจบแล้วครับนาย
มันจบแล้วครับนายมันจบแล้วครับนายและนี่ก็คือมุมข้างหลังของเรานะครับ โอเค มันจบแล้ว
How is it?
มันจบสักที ตอนนี้จากโรงแรมอามารีกัวลาลัมเปอร์ใช่ไหมเรากำลังจะเดินไปห้างค่ะซึ่งห้างติดกับโรงแรมเลยมันก็จะมีทางเชื่อมนะตอนนี้ใกล้จะจะทุ่มครึ่งละแต่ว่าท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลย ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกก็ตามแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันมีหลังคาแล้วตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมด้วยนะเป็น เค ที เอ็ม เป็นรถไฟใช่ไหม
ใช่
เราจะไปลองหาร้านอาหารจีนนะคะ เพื่อนชาวมาเลเซียแนะนำว่าร้านนี้อร่อยอยู่ใน The Garden Village Roast Duck ถึงกับต้องเปิด Google Map เลยเพราะว่าร้านมันแอบอยู่ในซอกหัวมุม โอเคได้คิวแล้วนะสองคน ในที่สุดอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะจานใหญ่มาก แฮน
มาเริ่ม
This is เปยจิงดากค่ะเป็ดปักกิ่งนะคะ จานละสามร้อยเหรอ เยอะมากเลยอ่ะนี่คือครึ่งตัวด้วยนะ
ก็บาท
แล้วก็เป็ดปักกิ่งมีเอ่อผัดเปรี้ยวหวานซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าฉันไปประเทศไหนฉันก็สั่งผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็จะมี
ผัดหมี่สิงคโปร์
เอ่อผัดหมี่ ผัดหมี่สิงคโปร์และนี่ก็คือเปยจิงที่แท้จริง กินพร้อมกันนะคะหนึ่งสอง
เป็นไง อร่อยมากไหม
เท่าที่สังเกตดูก็คือว่ามีคน local มานั่งกินเยอะมากแล้วก็มากันทั้งครอบครัวเลยไม่เห็นชาวต่างประเทศเลยนะคะก็ถือว่าเป็นร้านที่คนมาเลชอบกินนี่ก็คือร้าน Village Roast Duck ที่อยู่ในห้าง The Garden ดีราคาถูกด้วย หลังจากที่เราอิ่มอร่อยมาเรียบร้อยแล้ว ราคาก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ริงกิต หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณคนละ ห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าอิ่มอร่อยให้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ เออ อยู่ตรงนี้นะ หัวมุม Village Roast Duck คนเต็มร้านเลย ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้วใช่ไหม คนมาเลเซียก็ยังนั่งอยู่เต็มห้างเลยค่ะทุกคน ดูเหมือนแบบห้างเขาปิดดึกเนาะ ประมาณแบบสี่ทุ่ม แต่จริงๆอ่ะ nightlife ของเขาอ่ะ ถ้าไปย่านแบบย่านอื่นๆ อย่างบูกิตบินตังก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งยังนั่งกันอยู่เลย
อืม
เรายังไงต่อดี
Shopping time
Shopping time โอเคค่ะ ไปช้อปปิ้งกัน เรามาดูห้องนอนที่เราจะนอนกันคืนนี้นะคะ นี่ก็คืออมรีกัวลาลัมเปอร์นะคะ ไปดูห้องกันเลย โอ้โห กว้าง มีสองเตียงด้วยกันแล้วก็
เออกว้างจริง
มีอันนี้ด้วยนะ ที่พัก โซฟา แล้วก็ยังมีพวกแบบ โต๊ะก็ถือว่ากว้างมากนะคะ นอกจากนี้สิ่งอื่นๆที่มีอยู่ในนี้ก็จะมีแบบพวกนี้เลย เครื่องทำกาแฟ นี่ มีให้เราด้วยใช่ไหมนี้อ่า complimentary
นี่เขาเป็น complimentary welcome
มินิบาร์ใดๆกินได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ไปดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำที่นี่ก็กว้าง อ๋อแบบยืนเต้นได้เลยยืนเต้นได้เลย เออแต่ว่ามันก็ถ้าเป็นห้องของเราเนี่ยมันจะไม่มีอ่างเนาะแต่ว่าที่อมรีกัวลาลัมเปอร์เนี่ยจะมีห้องหลายแบบมาก แล้วเขาก็จะมีเรื่องของการแบบว่าห้องประชุมต่างๆ แล้วก็มีห้องอาหารที่เปิดถึงเที่ยงคืนสะใจมาก โอเค เดี๋ยวคืนนี้นอนก่อน นอนก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย เคที่อมรีนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย เราก็มี cooking class ด้วย วันนี้เขาก็จะทำเอ่อแกงกะหรี่โรตีแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องทำเองด้วยนะคะ ตอนนี้เชฟเขาก็จะสาธิตให้ดูว่าทำแบบไหนนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่ามาทำโรตีใช่ไหมนึกว่าจะเป็นของหวาน เพราะว่าที่ไทยเราเนี่ยกินแบบเป็นน้ำตาล กินราดนมใส่กล้วย แต่ว่าของที่มาเลเซียเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นเรื่องของของคาว อุ้ย อย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ได้อะพี่เนี่ย
ชิ้นนี้เขาเปิดประมูลเลยนะ ห้าสิบริงห้าสิบริง
ของคุณแม่ได้แล้วอ่ะ อ่า
ว้า เย
เย้
เดี๋ยวรอ
้
Thank you,
Thank you. ยากไหมคะ
ยากนะ ไม่ใช่ง่าย ๆ เลยอ่ะ จริง
มีเทคนิคมีเทคนิคยังไงบ้าง
ต้องฝึก ค่อยๆทำ <laughs> ระวังไม่ให้ขาดค่ะ แต่ว่าสำคัญน่ะที่แบบต้องจับมือให้ถูกต้องแล้วก็หาจังหวะของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่พลอยแบบทำบางอยู่นะ
ทำมาอยู่แต่ขาดหมดเลย
<laughs> หนูก็ขาดรูเต็มเลยอ่ะ
เอาละ มีเขาเรียกว่าอีกหนึ่งความสามารถของทัพทีม talent
Talent ที่ซ่อนไว้
ทำโรตี
ที่น้องไม่รู้ตัว สนุกอะแหละ
สนุก สนุกอยู่คนเดียวแหละ อ่ะ อันนี้ อันนี้ขนาดอันนี้หนึ่งสองสาม
ไม่แล้วเหลือเหลือเท่าไหร่
เหลือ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 อยู่ยังเหลืออยู่
เหลือครึ่งหนึ่ง
คือคนลุ้น คนลุ้นมากแล้วคือตอนแรกก็ยืนอยู่ใกล้ๆเงี้ย ตอนหลังทุกคนแบบอย่างเงี้ยออกไปไกลๆเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เอง
Company. Two years after, in nineteen eighty-seven, it made it to Guinness Book of Record as a world largest.
ตอนนี้เรามาที่ Royal Selangor นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ ของ pewter pewter ก็คือมีดีบุก มีแร่ทองแดงใช่ไหม แล้วก็มีแร่อื่นๆผสมกันค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมี pewter แบบหลายแบบ อันนี้มันเป็นจระเข้ เป็นงาน art ด้วยนะ แล้วก็มีงานเก่าๆเขาที่เขาสมัยก่อนอะ เออ ที่เขาอยู่ใน เอ่อ เหมืองแร่ดีบุกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอามารวบรวมไว้ที่นี่เหมือนกัน อันนี้มันเป็นเรือขุดดีบุกใช่ปะ เออ เราเคยไปเจอที่เประแล้ว อันนี้เขาก็เอามาเป็นแบบจำลองว่าสมัยก่อนเวลาขุดแร่ดีบุกเขาทำยังไงนะคะ เออ แล้วเนี่ยมีของโบราณที่มันอยู่ในเหมืองด้วยนะ
Bottom of Dulang.
โรงงานแห่งนี้นะคะ เขาก็ยังทำถ้วยรางวัลระดับโลกด้วยนะคะ ถ้วยอันนี้เนี่ยก็คือเป็นถ้วยของ MotoGP นะคะ แล้วก็ยังมีถ้วยของ เอ ที พี Master การแข่งขันเทนนิส แล้วก็การแข่งขันกีฬาใหญ่ๆเนี่ยก็ทำถ้วยจากโรงงานแห่งนี้ก็คือทำจาก pewter ทั้งนั้นเลย และนอกจากนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของเอ่อถ้วยชา ถ้วยกาแฟ ถ้วยเก็บอะไรต่างๆใช่ไหม แล้วก็ยังมีโมเดล เมื่อกี้เราเห็นเขามีแบบ Star Wars
Alright, so you guys can start now.
ระวังมือด้วยนะคะทุกคน สองสามทีพอ
ได้บ้างไหม
เปรี้ยวอ่ะ มันก็ก็ได้อยู่ละมั้ง งานฝีมือนะ